รู้ให้ไวดูก่อนใคร อย่าลืมติดตามเพจข่าวช่อง 8
อ่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่สาวๆอย่างเราหรือแม้กระทั่งหนุ่มๆขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมเวลาผมเปียก
อืม
อยากผมแห้ง
อ่า
ก็ต้อง
ไดร์เป่าผม
ถูกต้องค่ะแต่ไดร์เป่าผมที่บ้านแชร์จะแรงหรือเปล่า
อืมทำ
เพราะบางครั้งถ้าเกิดหวัดน้อยๆเนี่ยมันใช้เวลาเป่านานไงกว่ามันจะแห้งอ่ะไปดูนี่ค่ะเขาไปซื้อไดร์เป่าผมมานะคะหวัดแรงเลย
เออ เออ
มึงไดร์เป่าผมพี่สาวกูเขาพัง พี่สาวกูเขาก็เลยไปซื้ออันใหม่ อยากได้แบบ 4,000 วัตต์แบบแรงๆ พอของมาถึงก็เลยลองแกะกล่องถ่ายคลิปดู เพื่อให้ร้านเขาดูว่าของมีปัญหาหรือเปล่า แต่มึงดู กูได้อะไร กูได้ไฟแช็ก กูได้ที่จุดแก๊ส เอามาเป่าผมที่กูว่าโน่นแห้งแห้งยันราก พวกมึงดูควัน โอ้โห โอ้โห มึงดูไฟ บ้านใครขายที่จุดเตาแก๊ส มาเอฟต่อไปได้นะ
นี่ก่อนหน้านี้แชร์บอกพี่ก้อยเหวี่ยงทำไมดูสิถ้าเป็นเราเราจะซื้อไดร์เป่าผมได้มาอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่แต่มันน่ากลัวนะคือ
ก็นั่นนะสิ
ยังคงเปิดเล่นอยู่เลยจะบอกว่ามันคือช็อต
เอามันช็อตใช่
แล้วทำไมยังเปิดเล่นเนาะ
คือเขาอัดถ่ายคลิปให้ดูไงว่าของมันมีปัญหาจริงๆแห้งเย็นรากอะคุณคิดดู
เอ อ
เนี่ย
อันตรายไปอยู่ใกล้ปลั๊กด้วยนะ
ไดร์เป่าผม คือตอนนั้นเขาบอกเขาอยากได้แบบว่ากำลังไฟแรงๆไง 4,000 วัตต์เงี้ย ก็เห็นโฆษณาอยู่200 บาทเอาเลย
โอ้200เองเหรอ
200คือของจริงอ่ะเราต้องเอ๊ะเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าถูกเกินไปอ่ะ
เนาะ จริงจริง
200อะค่ะแต่เนี่ยแทนที่จะมีลมออกมากลับมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมานะคะเขาก็นึกว่าเป็นไฟแช็กที่ไหนได้จุดเตาแก๊สเลยดูเหมือนที่จุดเตาอ่ะ
วะ ก็คงออกแนวประชดนั่นแหละค่ะ
ควันก็ออกมาด้วยนะคะก็เลยฝากแนะนำเลยค่ะบ้านใครขาดที่จุดเตาแก๊สให้มาเอฟต่อได้เลยนะ
เฮ้ยแต่อยากจะบอกว่าคลิปนี้น่ากลัวจริงๆนะ
ใช่
คือถ้าเป็นแบบนี้คือถ่ายพอหอมปากหอมคอเป็นหลักฐานแล้วหลังจากนั้นก็คืออย่าไปเล่นอีกเพราะเนี่ยคุณเล่นแล้วมันไฟมันติดแล้วอะ
กลัวมันจะไหม้เอาที่นอนโซฟา
มัน แล้วมันกลัวมันจะระเบิดด้วยแล้วมันอยู่ใกล้ปลั๊ก
นั่นน่ะสิ อุ้ยคือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยนะคะ
จริงจริง
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยเหมือนที่แชร์บอกทั้งนั้นเลยอ่ะบางคนก็มาแซวติดตลกด้วย
ว่า
โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ
<laughs>
บางคนก็บอกถ้าเป็นไปได้คุณพี่บอกพิกัดได้ไหมอ่ะถามว่าทำไมจะซื้อเป็นของขวัญให้เมีย น่าโมโหไหม
สุดๆเลยอ่ะ
น่าจะขึ้นแฮชแท็กอะคนไทยเป็นคนตลกเนาะ
จริงเป็นคนตลก
อารมณ์ดีอะ
อารมณ์ดีได้กับทุกเรื่องเอาจริงเมื่อก่อนเนี้ยแชร์ไม่เคยผมแห้งเลยอ่ะเพราะก่อนหน้านี้ในใจไม่เคยมีผู้ใด
เออ
จนความรักเธอเข้ามาจากนั้นผมแห้งละ <laughs> ทำไมเงียบอ่ะ
ไม่
ทำไมเงียบอ่ะ
วันนี้ดีด วันนี้ดีด
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง